สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนน้องๆทุกคนทำท่า emote นะครับที่ไม่สามารถขยับได้เลยนะผมให้ขยับได้แบบในคลิปนี้เลยนะครับผมมีน้องๆคอมเมนต์ขอกันมาเยอะมากหลังจากที่คลิปนั้นลงไปนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนน้องๆทุกคนทำนะครับบอกเลยว่าง่ายนิดเดียวนะครับผมไปดูกันเลยครับผม ก่อนจะเริ่มนะครับถ้าน้องๆคนไหนสนใจเสื้อที่อยู่ในคลิปนี้นะครับผมสามารถจัดกันได้เลยหน้าโปรไฟล์เจ็ด Robux เท่านั้นนะครับสิ่งที่น้องๆต้องเตรียมนะครับก็คือห้อง วี ไอ พี ครับที่น้องๆจะสามารถทำบั๊กตัวนี้ได้เท่านั้นนะครับผมนะเราก็กดเข้าไปเลยนะฮะโอเคครับหลังจากเข้ามาใน map แล้วนะครับผมให้ทุกคนทำตามพี่นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับการที่เราจะทำบั๊กอันนั้นนะครับเราจะต้องเสกรถขึ้นมาก่อนนะครับผมวิธีการเสกรถนั้นง่ายง่ายนะมาทำตามที่พี่บอกเลยนะครับผมก็คือให้เรากดตัว N ขึ้นมาฮะ หลังจากนั้นนะครับผมให้เราเอ่อมาตรงคำว่า insert ตอนแรกมันอาจจะอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมทุกคนให้เราเลือกคำว่า insert ตัวนี้นะผมนี่ให้เราพิมพ์คำว่า C A R นะฮะกด enter นะครับผม หลังจากนั้นนะรถมันก็จะตกมาจากฟ้านะครับผมแบบนี้เลยนะครับวิธีการทำนะครับผมนะไม่ยากนะฮะทุกคนให้เรานะครับผมไปที่รถนะฮะกดขึ้นรถก่อนเลยนะครับเป็นอย่างแรกนะผมกดตัว E นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมให้เราเปิดท่าขึ้นมาด้วยการกดตัว G นะฮะสมมุติว่าพี่จะเอาเป็นท่าสี่แล้วกันนะผมเป็นแคมป์ไฟนะผมที่พี่ใช้ในคลิปนะผมพี่ก็กดท่ามาเลยเลขสี่นะผมหลังจากนั้นมันก็จะนั่งอยู่ในรถนะครับผมทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะฮะรอแป๊บหนึ่ง นะผมรอไปสักแป๊บหนึ่งนะพอหลังจากนั้นเรากดตัว E ครับผม มันก็จะลงจากรถมา แค่นี้นะครับเราก็จะสามารถ ทำท่าที่มันเดินไม่ได้นะครับผมให้เดินได้แบบนี้แล้วนะครับผมง่ายใช่ไหมล่ะโอ้โหบอกเลยว่า ชิวๆเลยนะแค่คุณต้องมีห้อง V นะครับผมเดี๋ยวพี่จะลองสาธิตท่าอื่นให้ดูนะครับผมเออเดี๋ยวพี่จะลองเป็นท่าเออเออท่านี้แล้วกันนะท่าที่ห้านะผมเป็นท่าเต้นเหมือนในคลิปแหละเพราะพี่ก็ใส่มาเหมือนกันนะผมพี่ก็กดห้าปั๊บ พี่ก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะรอก่อนนะผมรอไม่ต้องรีบถ้ารีบกดมันจะไม่ติดนะครับผม เราก็กดตัว E นะผม นี่ครับผมแค่นี้เราก็จะสามารถแอคพาวแอคเทได้แล้วนะครับผมบั๊กนี้ก็เอาไว้สำหรับแบบทำสนุกสนุกเฉยๆนะเผื่อใครอยากแบบ emote ท่าที่เดินไม่ได้นะผมให้เดินได้ก็มาทำกันได้เลยนะฮะผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดหัวใจนะครับฝากกดคอมเมนต์นะครับผมฝากกด repost ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมเผื่อเอาไว้ไปทำกันแบบสนุกๆนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าพี่จะมีคลิปอะไรมาสอนนะครับผมบ๊ายบาย